ไปโขทัยอยากไปหาใครอ่ะ
ตียาลียา
แล้วใครอีกจำได้ไหมเนี่ย
ป้าป้อม
แล้วใครอีก
พอดี
ลุงเปียก แล้วใครอีก
พอดีไงลูก อย่าลืมพอดี
ตาดี ลุงปุ๊กับป้าแป๊วก็มาอยู่แล้ว พี่เบส
อ๋อพี่เบ๊
แล้วก็พี่แป้ง แม่นมแจ็คพอตตอนเป็นเด็กอะพี่แป้งที่เคยเลี้ยงแจ็คพอตด้วยกันน่ะ
อ่ะเคยกินนมเหรอ
เออ พี่แป้งกับพี่ แฟนพี่แป้ง พี่คิว อืมเอาฝากบอกพี่เซและย่าพี่เซลียาสิ
ย่าลียาตอนนี้เป็นไงบ้างที่โรงเรียนมีโควิดไหม ถ้าไม่มีโควิดจะได้สบายหน่อย
อืม
แต่ถ้ามีโควิด ต้องใส่แมสไปเพราะตอนนี้โควิดแพร่ระบาดไป ทั่วประเทศไทยแล้ว
อืม ตอนนี้
แต่มันมีโรคที่
ต้องป้องกัน
น่ากลัวกว่า โรคโควิด
โรคอะไรนะลูก ตอนนี้มาใหม่อ่ะ
แต่มันมีโรคที่ น่ากลัวกว่าโรคโควิด เป็นโรคที่น่ากลัวมากสูงเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
มันก็คือโรคเอดส์ โรคเอดส์ พอมันเข้ามาอยู่ในร่างกายเราแล้วมันจะทำลาย
ใช่เหรอลูก
ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา
โรคอะไรอะ
โรคเอดส์
เหรอ แม่เคยได้ยินแต่อะไรนะ S SRV หรือไงอ่ะ ตอนเนี้ย
สระเอออ่าง นอนหนู
หืมเหรอ
สระเอออ่างดอเด็กสอเสือกาลัน
อ๋อโรคเอส อืม
มันจะทำลายภูมิคุ้มกันของเราก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาว
อืม อ
มีแกรนูโซไซต์ลิมโฟไซต์
ื ม
กับ
อืม เหรอ
แมโครฟาจ
อืม แสง